ก็สวัสดีนะครับ เช้าวันนี้ก็ อันนี้ก็หลังจากที่ตื่นนอนแล้วเล่นน้ำเมื่อวานนี้ครับ ก็ มาที่เดอะซีครับ โอเคจะเข้าไปเลยครับ ว้าว สุดยอดไปเลย สวยสุดๆไปเลย ว้าว สวยมากเลย
มาดูข้างในก่อนดีกว่า ข้างนอกไม่ค่อย work หรอก มาดูข้างในก่อน การเอาโซนไหน
ฮะ
ตรงนี้ตรงนู้นดอกไม้
ว้าว ไปดูปลา
ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็ได้ครับ
สวยจัด
ครับ ขอดูเมนูหน่อยได้ไหมครับ
เดอะซี โต๊ะเรืองแสง มันจะไปอีกที่หนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ว้าว สุดยอดไปเลย ครับ โอ้โห อีพิก แฮปแป๊ก ว้าว โอ้โห มาเที่ยวทริปนี้ถือว่าคุ้มมาก เดอะซี ซี ว้าว สุดยอดเลยครับท่านผู้ชมทุกท่าน อีพิก
เราสั่งน้ำก่อนดิให้น้องมันชงให้
โอ้โห สุดยอด ว้าว สุดยอดไปเลย
พี่ว่ามันอยู่ที่ผนังมากกว่า
โอ้
เก็บเสียง
ดู น่าอร่อยมากเลย
สร้างบ้านนี้ต้องทำห้องห้องแบบนี้สักห้องไว้นั่งกินเหล้ากัน เฟี้ยวเลยนะ
อีพิกสุดยอด
ติดผนังเลย
เยี่ยม ว้าว ผมได้ ตักมันออกมานะ ค่อนข้างที่จะแข็งน่าดู ว้าว
ที่เรามามันเหมือนมานั่งทะเลเลยอะ
อืม อืม อร่อย
น้ำตาลอะไร
ตรงนี้เป็นช็อกโกแลต ใบช็อกโกแลต เคลือบสีผสมอาหารเป็นสีเหลือง ข้างในเป็นเค้กนะครับ
กินเหรอ
จริงๆแล้วข้างในเป็นเค้ก ภายนอกตกแต่งด้วยครีมสตรอเบอรี่ผสมซอสช็อกโกแลต
มันต้องหั่น
อร่อย very good แล้วก็มีมัชเมลโล่อยู่รอบๆแต่ผมกินหมดแล้ว
นี่ ตั้งหน้าหน่อย เดี๋ยวไม่ได้กิน
สุดยอด
ไม่หกก็ไม่หกก็หล่น
เยี่ยม เยี่ยมไปเลย อร่อย นี่ครับก็มาถึงทะเลนะครับ นี่ทะเลนะครับ ทะเล เออนะ อันนี้ก็เสื้อผมนะครับ เสื้อว่ายน้ำ มันอีพิกมากๆเลย เฮ้ โอเค ไปกัน อ๋อ โอเค เอ้ย เดี๋ยวหนูเอาน้ำด้วย เอาน้ำด้วย เอาน้ำดีกว่า อ๋อ เปิดรถ
มาแล้วนี่น้ำเปล่า
เจ้าของ
เอามาสองขวด
สุดยอด โออิชิกับอิชิตันเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับ This is so epic.
ไม่เอาใส่กระเป๋าไปแล้ว
ว้าว สุดยอดไปเลย หลังจากที่ลงรถเอาของซื้อไปชุดว่ายน้ำทุกอย่างเตรียมหมดขนมน้ำเสร็จเวลาก็ลงมาแล้วก็เตรียมตัวไปที่หนึ่งอีปิกอ่าหลังจากที่เดินมาแล้วนะครับก็อยู่ข้างหน้าเองข้ามถนนไปก็น่าจะถึงแล้วนะครับว้าวโอ้โหหาดยังใส This is so epic ว้าวที่ความกันนะเนี่ยโอ้หล่อเท่จริงๆเลย Very nice Epic ว้าว epic ว้าวต้นจิ๋วต้นสับปะรดเหรอวะเนี่ยใช่ลูกสับปะรดเปล่าเนี่ยไม่รู้นั่งพักก็แล้วกันอ่าทะเลทะเลทะเลหาดเตยงามนะครับเรามาหาดเตยงามนะครับผมว้าวอีปีสุดยอดไปเลยเราก็ได้ซื้อเสื่อแบบอีปีกเราจะไปเช่าเสื่อนะครับไม่ได้ซื้ออีปีกสุดยอดอ่าอ่ะอ่ะวางเขาไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับผมเราไม่มีสปอนเซอร์ช่องเราไม่มีสปอนเซอร์ติดต่อมาได้ทาง message หรือ Facebook ได้นะครับผมเคยไม่อีกแล้วเราเปลี่ยนเสื้อแต่ก็กระโดดลงน้ำไปเลย Nice Good job baby <laughs> มันจะกลับดึกอยู่แล้วนะวันนี้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็อยู่ดีเฮ้ๆแปลกอ่ะถอดกระเป๋า
ไปเข้าห้องน้ำตัวเอาใส่ไว้ในกระเป๋า